การงานอาชีพ
ต่อไปจะเป็นการแนะนำวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการห่อทรงสูงมีเตี่ยวค่ะ วัสดุก็จะมีดังนี้ มีใบตองชิ้นนอกซึ่งจะยาวและใหญ่กว่าชิ้นใน ชิ้นในจะเล็กกว่าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะมีไม้กาด มีทางมะพร้าวสำหรับทำเตี่ยว ขนมสมมุตินะคะ ทำจากแป้งข้าวเหนียวนวดกับน้ำ แล้วก็กรรไกรค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นวิธีการห่อทรงสูง เริ่มต้นด้วยที่ใบตองชิ้นยาวนะคะ ใบตองชิ้นยาวเราพับครึ่งและตัดหัวท้ายให้เรียว ถ้าเราเลือกใบตองที่ยาวมากๆเนี่ย การห่อทรงก็จะสูงดีและสวยงาม เราก็จะได้ทรงแบบนี้ ทรงหัวท้ายเรียวนะคะ ส่วนชิ้นเล็กตัดเช่นเดียวกัน พับครึ่ง ขนาดเล็กหรือใหญ่เราขึ้นอยู่กับ ปริมาณขนมหรือว่าความต้องการของเราว่าเราจะ ห่อเล็กหรือใหญ่ขนาดไหน แต่ถ้าเกิดในงานนี้ ชิ้นใหญ่เนี่ยจะประมาณ 3 นิ้ว ชิ้นเล็กจะประมาณ 2 นิ้วครึ่งนะคะ วางประกบทางด้านนวลเข้าหากัน จากนั้น วางขนม จับขอบด้านข้างขึ้น แนวตั้งลักษณะนี้ พับริมทางด้านขวา ให้ปลายของด้านขวาเนี่ยตั้งตรง พับริมทางด้านซ้าย สวมครอบด้านขวา ลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราจะใช้ใบมะพร้าว เป็นเตี่ยว คาด เพื่อความแข็งแรง แล้วก็ สำหรับใช้เป็นหู ในการจับ ดึงทรงให้สวยงาม ใช้กรรไกรตัดปลายใบมะพร้าว ให้สูงต่ำต่างกันสองข้าง ลักษณะนี้นะคะ การห่อทรงสูงตรงนี้จะป่องเล็กน้อย เราจะไม่ห่อจนแฟบลักษณะนี้นะคะ ใช้ไม้กัดที่คม กัดเข้าไปที่ส่วนปลายของ การห่อ ลักษณะนี้ เรียกว่าการห่อทรงสูงมีเตี่ยว ประโยชน์ของการห่อทรงสูงมีเตี่ยว สำหรับใช้ใส่ขนมสอดไส้